สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาหาค่ากระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ตามรูปนี้นะครับ โดยใช้วิธี Mesh Current นะครับ คือเราจะมีทั้งหมด สาม เมชนะครับ ตามรูป ซึ่งกำหนดกระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ไหลตามเข็มนาฬิกาครับ เมชหนึ่งนะครับ เริ่มจากแหล่งจ่าย สิบ โวลต์ แล้ววนตาม ไอ หนึ่ง ผ่าน อาร์ หนึ่ง ครับ เท่ากับ หนึ่ง โอห์มนะครับ ก็จะได้เป็น เอ่อ หนึ่ง ไอ หนึ่ง นะครับ แล้วมันก็ผ่าน อาร์ สี่ เท่ากับ สี่ โอห์ม รวมกับ ไอ สอง ครับ แล้วกลับไปยังแหล่งจ่าย ก็จะเป็น บวก สี่ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง ลบ สิบ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แล้วก็จะได้เป็น ห้า ไอ หนึ่ง ลบ สี่ ไอ สอง เท่ากับ สิบ เมตรสองนะครับ วนจากจุด B ผ่าน C ผ่าน อาร์ สอง เท่ากับ สาม โอห์มนะครับ ผ่าน อาร์ ห้า เท่ากับ สอง โอห์ม รวมกับ ไอ สาม ผ่าน อาร์ สี่ เท่ากับ สี่ โอห์ม รวมกับ ไอ หนึ่ง ครับ จะได้เป็น สาม ไอ สอง บวก สอง แล้วก็ ไอ สอง ลบ ไอ สาม ปิดบวก สี่ นะครับ วงเล็บเปิด ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ศูนย์ จะได้เป็นลบ สี่ ไอ หนึ่ง ได้เป็นลบ สี่ ไอ หนึ่ง บวก เก้า ไอ สอง ลบ สอง ไอ สาม ครับ เท่ากับ ศูนย์ เมตรสามนะครับ วนจาก C ผ่าน D ครับ ผ่าน อาร์ สาม เท่ากับ สอง โอห์ม ผ่านแหล่งจ่าย ยี่สิบ วัตต์นะครับ ผ่าน อาร์ ห้า เท่ากับ สอง โอห์มครับ รวมกับ ไอ สอง ก็ได้เป็น สอง ไอ สาม บวก ยี่สิบ บวก สอง วงเล็บเปิด ไอ สาม ลบ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็ได้เป็นลบ สอง ไอ สอง บวก สี่ ไอ สาม เท่ากับ ลบ ยี่สิบ นะครับผม ต่อไปเราก็จะรวม รวมสมการนะครับ จากเมทหนึ่ง เมทสอง เมทสามนะครับ ก็จะเป็น ห้า ไอ หนึ่ง ลบ สี่ ไอ สอง เท่ากับ สิบ ก็จะเป็นลบ สี่ ไอ หนึ่ง บวก เก้า ไอ สอง ลบ สอง ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์ นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นลบ สอง ไอ สอง บวก สี่ ไอ สาม เท่ากับ ลบ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะแก้สมการนะครับ จากสมการที่สาม ลบ สอง ไอ สอง บวก สี่ ไอ สาม เท่ากับ ยี่สิบ ได้เป็น อันนี้เราก็ต้องย้ายข้างสมการนะครับ ก็จะได้เป็น ไอ สอง เท่ากับ สอง ไอ สาม บวก สิบ ครับผม แล้วเราก็จะแทนเข้าในสมการที่หนึ่งนะครับ แทนในสมการที่หนึ่ง ได้เป็น ห้า ไอ หนึ่ง ลบ สี่ นะครับ วงเล็บเปิด สอง ไอ สาม บวกสิบ วงเล็บปิดเท่ากับสิบนะครับ เป็นห้า ไอ หนึ่ง ลบ แปด ไอ สาม ลบสี่สิบ เท่ากับสิบครับ ห้า ไอ หนึ่ง ลบแปด ไอ สาม เท่ากับห้าสิบ ก็ได้เป็น ไอ หนึ่ง เท่ากับห้าสิบ บวกแปด ไอ สาม ส่วนห้านะครับ ก็เท่ากับเป็นสิบ บวกหนึ่งจุดหก ไอ สามครับ แทนในสมการที่สองนะครับ จะเป็นลบสี่วงเล็บเปิดสิบนะครับ บวกหนึ่งจุดหก ไอ สาม วงเล็บปิด บวกเก้า วงเล็บเปิดสอง ไอ สาม บวกสิบ วงเล็บปิด ลบสอง ไอ สาม เท่ากับศูนย์นะครับ ลบสี่สิบ ลบหกจุดสี่ ไอ สาม บวกกับสิบแปด ไอ สาม นะครับ บวกเก้าสิบ ลบสอง ไอ สาม เท่ากับศูนย์ครับ ได้ห้าสิบ บวกเก้าจุดหก ไอ สาม เท่ากับศูนย์ครับ ไปก็จะเป็น ไอ สาม เท่ากับลบห้าสิบ ส่วนเก้าจุดหก ได้ประมาณลบห้าจุดสองหนึ่งแปลครับ ไปแล้วก็จะหา ไอ สอง ได้เป็น ไอ สอง เท่ากับ สอง ไอ สาม บวก สิบ เท่ากับ สอง วงเล็บเปิด ลบ ห้าจุด สองหนึ่ง นะครับ บวก สิบ เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสี่สอง แอมแปร์นะครับ ต่อไปก็เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ ก็ได้ ไอ หนึ่ง เท่ากับ สิบ บวก หนึ่งจุดหก วงเล็บเปิด ลบ ห้าจุดสองหนึ่ง วงเล็บปิด เท่ากับ หนึ่ง จุดหก เจ็ด แอมแปร์นะครับ แล้วก็ ค่ากระแสของแต่ละเมตรนะครับ ก็จะได้ ไอ หนึ่ง ก็เท่ากับ หรือประมาณ หนึ่งจุด หกเจ็ด นะครับ ส่วน ไอ สอง ก็จะประมาณ ลบ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ แล้วส่วน ไอ สาม ก็จะ ได้ประมาณ ลบ ห้าจุดสองหนึ่ง แอมแปร์นะครับ ค่าที่ติดลบหมายถึง กระแสจริง ที่ไหลสวนทางกับทิศทางของที่เรากำหนดแต่แรกครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ